นะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Marvel Super War กันอีกแล้วนะฮะและในวันนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะมารีวิวฮีโร่ตัวใหม่กันอีกแล้วนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ลงคลิปนะครับผมว่าฮีโร่ตัวต่อไปเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรที่จะเข้ามานะครับผมซึ่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็ทายถูกนะครับผมนั่นก็คือ Pixie นั่นเองนะครับผมก็เป็นฮีโร่ที่จะเข้ามาใหม่นะครับผมที่จะเข้าในวันที่ 5 นะครับผมในวันพรุ่งนี้นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวกันก่อนละกันว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเขามีความสามารถอะไรบ้างนะครับผมเขาเนี่ยนะครับผมจะเป็นฮีโร่สายสนับสนุนหรือว่าสาย support นั่นเองนะครับเขาจะมีทั้งหมดอยู่ 4 สกิลนะครับรวมกันกับสกิลติดตัวด้วยก็จะเป็น 5 สกิลนะฮะซึ่งจะถูกอัปเดตในวันที่ 5 มีนาคมหรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอพูดสกิลแต่ละสกิลแล้วกันนะครับผมว่ามันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับผมดูจากในวิดีโอแล้วเนี่ยนะครับผมมันไม่เหมือนสาย support เท่าไหร่นะมีแต่สกิลทำ damage ทั้งนั้นเลยนะฮะ สำหรับสกิลติดตัวของนางนะครับผมเมื่อพิกซี่เคลื่อนที่หรือว่าใช้สกิล warp เนี่ยนะครับผมนางเนี่ยจะทำการสะสมพลังจิตวิญญาณเมื่อครบ 100 ชั้น การโจมตีทั่วไปครั้งต่อไปเนี่ยจะสร้าง damage แก่ศัตรูที่อยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็จะลด speed สำหรับสกิลที่1เนี่ยนะครับผมพิกซี่เนี่ยจะทำการปล่อยเวทมนต์ไปข้างหน้าแล้วก็จะสร้าง damage และลด speed แก่ศัตรูรายแรกที่โดนโจมตีนะฮะ หลังจากนั้นพลังเวทมนต์ที่เราปล่อยไปเมื่อกี้นะครับผมมันก็จะทำการระเบิดแล้วก็สร้าง damage แก่ศัตรูเป้าหมายแล้วก็ศัตรูที่อยู่รอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าเป็นการสร้าง damage ถึง 2 รอบเลยนะครับสำหรับสกิลนี้ สกิลที่2เนี่ยจะเป็นสกิลสร้าง damage ด้วยแล้วก็เคลื่อนย้ายด้วยนะครับผมเมื่อเรากดใช้แล้วเนี่ยพิกซี่เนี่ยจะทำการส่งตัวเองไปยังทิศทางที่เรากำหนดและสร้าง damage พลังแก่ศัตรูในรัศมีพร้อมเอฟเฟกต์ตาบอดหลังจากนั้นเนี่ยพิกซี่เนี่ยก็จะเด้งกลับมายังตำแหน่งเดิมระหว่างนี้เนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ เป็นสาย support ที่มีแต่สกิลทำ damage ทั้งนั้นเลยนะฮะ เจอแล้วฮะสกิล support ของตัวนี้นะครับผมสกิลที่3นะครับผมเมื่อเรากดใช้แล้วเนี่ยพิกซี่จะพุ่งตัวโจมตีไปข้างหน้าแล้วก็จะสร้างโล่ให้กับตนเองและฮีโร่ทีมตัวเองที่อยู่ระหว่างทางด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสกิลแรกเลยนะครับผมของฮีโร่ตัวนี้นะครับผมที่ใช้สำหรับ support ทีมนะฮะ สำหรับสกิลที่ 4 Ultimate Skill เนี่ยนะครับผมเป็นสกิลที่สร้าง damage เหมือนกันนะครับ เมื่อเรากดใช้เนี่ยนะครับผมนางเนี่ยจะทำการโจมตีศัตรูโดยรอบแล้วก็สร้าง damage แก่ศัตรูในรัศมีนะฮะแค่นี้แหละนะฮะสำหรับสกิลที่ 4 นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะ เท่าที่ผมได้พูดมาเนี่ยสังเกตได้เลยว่าฮีโร่สาย support ตัวนี้นะครับผมจะเป็นฮีโร่ที่มีสกิลสร้าง damage ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็สกิลแต่ละสกิลเนี่ยเป็นสกิลที่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะเล่นง่ายมากๆเลยนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับผมก็รอกันนะครับพรุ่งนี้เนี่ยก็จะทำการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผมในวันที่ 5 มีนาคมนะครับผมมาแน่นอนนะครับสำหรับฮีโร่พิกซี่สายสนับสนุนตัวนี้นะครับผมก็เก็บตังค์รอได้เลยนะครับ ราคาเท่าไหร่อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็สกิลแต่ละสกิลเนี่ยมันสร้าง damage เท่าไหร่กี่หน่วย อันนี้เขาก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีแล้วกันนะครับผมในวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากที่เขาทำการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่กันได้ในเกม Marvel Super War.